หลักการ ก็ได้มาจากหลักธรรม หลักการและหลักธรรมนี้ ก็ได้มาจาก หลักของจิต ดังนั้นหลักการและหลักธรรมใดๆก็เป็นเรื่องของจิตเป็นหลักของจิตทั้งนั้น ทำไมพูดเช่นนั้นนะ ที่พูดเช่นนี้ว่า พระพุทธองค์ ท่านค้นพบ หลักธรรม ค้นพบธรรมะ ที่จะทำให้หลุดพ้นได้นั้น ก็คือ การค้นพบ ในเรื่องของจิต แล้วเห็นจิตตามความเป็นจริง เมื่อค้นพบจิตและเห็นจิตตามความเป็นจริงขึ้นมาได้ ท่านจึงเกิดการปล่อยวาง เมื่อเกิดการปล่อยวางโดยสิ้นสุด โดยสิ้นเชิงได้แล้ว ท่านจึงกลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ในลักษณะเช่นนี้ ทีนี้ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนั้น การที่ท่านค้นคว้า ประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงจิต คือให้เข้าถึงธรรมตัวนี้ ท่านอาศัยหลักธรรม หรือหลักการนี้ไหม ถ้าพูด ตามความจริงแล้วท่านก็อาศัยหลักธรรม แต่ในสภาวะช่วงนั้นที่ท่านประพฤติปฏิบัติค้นคว้าอยู่นั้น ยังไม่เกิดหลักธรรม แต่แนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านค้นคว้าและปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึง ความพ้นทุกข์นั้น คือเข้าถึงจิตนั้น จึงเรียกว่าประสบการณ์ ช่วงที่พระพุทธองค์ค้นคว้าและปฏิบัติ หาทางความพ้นทุกข์นั้น จึงเรียกว่า ท่านอาศัยประสบการณ์ของท่าน อาศัยประกบทานประสบการณ์ของท่านล้วนๆที่จะค้นคว้าไม่ว่าจะอดอาหาร หรือที่เรา เรียก ว่าท่านบำเพ็ญทุกขกิริยานั้น ไม่ว่าท่านจะอดอาหารอดหลับอดนอน หรือด้วยวิธีการใดๆในการทำทุกขกิริยา ท่านค้นคว้า หาแนวทางในการที่จะ เข้าให้ถึงทางความพ้นทุกข์ เข้าให้ถึงความพ้นทุกข์นั้นให้ได้ อันนั้นเป็นประสบการณ์ทั้งนั้น ประสบการณ์ของพระพุทธเจ้า ยังไม่เรียกหลักธรรม หรือทุกวันนี้เราก็จะไปเรียกหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติก็ได้ แต่ถ้าที่พูด โดยนัยยะให้ถูกต้องคือประสบการณ์ทั้งนั้น ประสบการณ์ล้วนๆ เมื่อท่านบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ ท่านไม่สามารถที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ เพราะบำเพ็ญเพียงทางกายอย่างเดียว ท่านก็เลยรู้ว่าการปฏิบัติแบบนี้เป็นอัตตา อัตตกิลมถานุโยโค คือมันตึงเกินไป ท่านก็เข้าใจว่าการปฏิบัติทางกายนั้น มันไม่ใช่ ทางแห่งความหลุดพ้นอันแท้จริง ท่านก็มาค้นคว้าปฏิบัติทางจิต ให้เข้าสู่จิต ให้เข้าเห็นจิต ให้เข้าถึงจิต เมื่อเข้าถึงจิตรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของจิต ท่านก็เกิดพุทโธคือผู้รู้ขึ้นมา นี่ก็เป็นประสบการณ์ล้วนๆ พอท่านรู้แจ้งเห็นจริงเป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เมื่อเห็นจิตแล้ว เห็นตามความเป็นจริงแล้วนะ เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงในเรื่องของจิต เห็นอริยสัจสี่ในเรื่องของจิต เห็นกระบวนการการทำงานในเรื่องของจิตในลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าประสบการณ์ของท่านทั้งนั้น จึงบอกว่า พระพุทธเจ้าท่านอาศัยประสบการณ์ ในการปฏิบัติทั้งนั้น อาศัยประสบการณ์ของท่านล้วนๆเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เข้าสู่จิต ให้ถึงจิตผู้รู้ แจ้งเห็นจริงขึ้นมาได้ ทีนี้ พอท่านนำ ธรรมะ ที่ท่านรู้แจ้งเห็นจริง ที่เป็นผู้รู้ คือพุทโธนั้น คือพระพุทธเจ้านั้น ออกมาตรัสสอนเวไนยสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดามารพรหมเนี่ยเหล่านี้ มันจึงกลายมาเป็นหลักธรรม หลักธรรมนั้นก็ออกจากจิตล้วนๆทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ในเรื่องของจิต เห็นเรื่องของจิตตามความเป็นจริง ก็นำเอาหลักของจิตนี่แหละมาเป็นหลักธรรมสอนเวไนยสัตว์ อย่างเช่นเบื้องต้น ท่านสอนปัญจวัคคีย์ ท่านตรัสสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น ท่านก็นำหลักธรรมที่ท่านปฏิบัติ คือนำประสบการณ์ที่ท่านปฏิบัตินั้น ที่ปฏิบัติตึงเกินไปเป็นอัตตากิลมถานุโยโค ปฏิบัติหย่อนเกินไปเป็นกามสุขัลลิกานุโยโค ท่านก็เอาตัวนี้มาตรัสสอนปัญจวัคคีย์ว่าทางสองสายนี้ไม่ใช่ทางแห่งความพ้นทุกข์ ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้น เพราะมันตึงเกินไป อีกอันหนึ่งก็มันข้างหย่อนเกินไป มันไม่พอดี ท่านจึงตรัสสอนทางสายกลาง <coughs> คือมรรคแปด หรืออริยมรรค คือความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้น แล้วก็จะนำไปสู่การดำริที่ถูกต้องก็ดี สมาธิที่ถูกต้องก็ดี สติที่ถูกต้องก็ดี ในมรรคแปดเหล่านั้น เป็นทางสายกลาง ก็เบื้องต้นมาจากสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องดังนั้น <coughs> ท่านก็นำทางสายกลางนี้มาตรัสสอน เพื่อให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้เห็นความเป็นจริงในทุกขสัจ เพื่อให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้เห็นความเป็นจริงในเรื่องของจิต ให้เข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริง คือในอริยสัจสี่ ทีนี้ธรรมทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลที่ท่านเอามาตรัส ในเบื้องต้นก็ตรัสสอน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร อย่างที่พูดในเบื้องต้นว่าทางข้างตึงเกินไปคืออัตตากิลมถานุโยโคก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้น ข้างหย่อนเกินไปคือกามสุขัลลิกานุโยโค <coughs> มันหย่อนเกินไปก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้น มีแค่มรรคแปด สัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้น คือทางสายกลางอันแท้จริง ที่จะนำไปสู่ การรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของจิต เห็นอริยสัจสี่ ตามความเป็นจริง เห็นจิตเป็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง แล้วก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอริยสัจสี่เห็นในลักษณะของอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงขึ้นมา มันจึงกลายเป็นหลักธรรมมาเป็นหมวดเป็นหมู่ เป็นบทเป็นบาทขึ้นมา บทแรกบาทแรกก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรอย่างนี้ แล้วบทที่สองท่านสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจนบรรลุพระอรหันตผลเห็นอริยสัจสี่ อย่างท่องแท้ก็คืออนันตลักขณสูตรนี่ คือเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นของไม่มีตัวไม่มีตน เป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกขัง เห็นมันเป็นทุกขัง นั่นคือทุกขสัจของมัน ในอริยสัจข้อ แรกเบื้องต้น เมื่อเห็นมันเป็นทุกขสัจ ทุกขังของมันคือสัจธรรมความจริงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนระดับไปไม่ว่ากายเขากายเรากายใครนี่ เวลารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเราเนี่ย มันก็จึงไม่มีตัวตนที่จะไปยึดมั่นถือมั่นได้ ท่านตรัสสอนเช่นนี้ ให้รู้เข้าใจว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนทุกอย่าง มันไม่ใช่เราใช่เขาใช่ใคร เมื่อท่านตรัสสอนเช่นนี้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจึงวางเหตุ คือตัวจิตที่ออกไปยึด รูปขันธ์นามขันธ์นี้ได้ และที่ออกไปยึดจิตนั้นได้ ก็เลยเกิดผลสู่อริยผลขึ้นมา นี่แหละ ประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าจึงกลายมาเป็นหลักธรรมเช่นนี้ท่านก็ออกมาจากหลักของจิตทั้งนั้น ทีนี้หลักธรรมทำไมมันเกิดขึ้นมากมาย ตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่ความเป็นจริงแล้ว ธรรมะพระองค์ท่านตรัสว่า ธรรมะ ถ้าความเป็นจริงแล้ว เปรียบเสมือนใบไม้ ที่มันร่วงลงพื้นแผ่นเมฆธรณีในโลกนี้ ทั้งป่านั้น ก็ยังน้อยอยู่ งั้นธรรมะจึงมีมากมายยิ่งกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่พระพุทธองค์ท่านหยุบเอาใบไม้ขึ้นมาแค่หยุบเดียว ที่เอามาสอนเวไนยสัตว์นี้ คือ 84,000 พระธรรมขันธ์นี้ก็เพียงแค่ยุบมือเดียวนับทั้งนั้น ดังนั้นใบไม้ทั่วโลกโลกานี้ หรือสิ่งใดๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลในโลกานี้เป็นธรรมะทั้งนั้น แต่พระองค์ท่านเอามาตรัสสอนเพียงอันที่สำคัญ ที่จะทำให้จิตนั้นหลุดพ้น จิตแต่ละดวงของสาวกสาวิกาอุบาสกเวกาให้หลุดพ้นนั้นแค่ยกมือเดียวแค่นั้นเอง เมื่อท่านเอามาตรัสสอนเวไนยสัตว์แม้แต่มนุษย์เทวดามารพรหมนี้ ก็ตรัสสอนตามจริตนิสัยและบารมีของแต่ละคนแต่ละท่าน ที่ได้สร้างสั่งสมมา บางคนบางองค์บางท่านก็สอนหมวดหนึ่ง สอนอนุบุพพิกถาอย่างนี้ คนบางองค์ท่านก็สอนอาทิตตนคณสูตรอย่างนี้ เรื่องความร้อนของราคะโทสะโมหะอย่างนี้ สอนเรื่องย้อมจิตย้อมใจให้เกิดอิทธิบาทสี่อย่างนี้สอนวิธีการพิจารณาด้วยสติปัฏฐานสี่สอนหลักการเรื่องของจิตทำงานอย่างไงปฏิสมุปบาทอย่างนี้ สอนยังไงจะทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์อันสมบูรณ์แบบแท้จริง ก็คือ ขันติโสรสะอย่างนี้ คือความเกรงกลัวความละอายต่อบาปนี้สอนเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาก็เกิดเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นหมู่ขึ้นมา ตามจริตนิสัยตามบารมีของแต่ละบุคคลที่จะรับได้ในลักษณะนี้ หลักธรรมเหล่านั้นจึงกลายมาเป็นหลักการของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมของสาวกสาวิกาอุบาสกเวกาในพระพุทธศาสนาที่ปฏิบัติเดินรอยตามพระพุทธเจ้าเพื่อความพ้นทุกข์นั้น มันก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้ มีวิสัยของพระพุทธเจ้าแค่นั้นที่จะ อาศัยประสบการณ์ล้วนๆในการเข้าสู่ จิตพุทธะจิตผู้รู้ นอกนั้นสาวกสาวิกาอุบาสกเบกาต้องอาศัยหลักธรรม ของพระพุทธเจ้าที่ตรัสสอนไว้ทั้งนั้น ในสมัยพระพุทธเจ้าดีหน่อย พระพุทธเจ้าท่านยังรู้ เรื่องของจิต เวไนยสัตว์ได้ รู้จริตนิสัยรู้บารมีเข้ามาทางด้านใดท่านก็ตรัสสอนโดยตรงจึงเกิดธรรม แต่ละหมวดแต่ละหมวดขึ้นมาหลายๆหมวด ไม่ใช่ว่าท่านจะ ตรัสธรรมหมวดนี้ทุกคน แต่ท่านเฉพาะเจาะจง ตามจริตนิสัยและบารมี มันจึงเกิดธรรมะหลายหมวดขึ้นมา ในยุคนั้นจึงได้เปรียบ ยุคสมัยมีพระพุทธเจ้าอยู่ ยังประชนชีพอยู่ พระพุทธเจ้าท่านชี้โดยตรงเข้าไป แต่ในยุคของเรานี้มาไม่มีพระเจ้าชี้บอกแต่อาจจะมีครูบาอาจารย์ผู้รู้แจ้งจริงๆและมีวิสัยทางด้านนี้ ที่จะพอรู้ จริตนิสัยลูกศิษย์ลูกหา ท่านก็ พอที่จะแนะแนวทางให้ตรงตามจริตนิสัยและบารมีขององค์นั้นได้ของคนนั้นได้ แต่ถ้าท่านเป็นผู้รู้แต่ไม่มีวิสัยทางด้านนี้ ท่านก็อาศัยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้นี่แหละมาคอยสอนคอยชี้แนะแนวทาง ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาไป ทีนี้วิสัยของ อริยสาวกคือสาวกสาวิกาอุบาสกวิกาจึง จะไม่ได้อาศัยประสบการณ์ล้วนๆของตนเองเลย แต่อาศัยประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าแค่นั้น ที่ท่านกลั่นออกมาเป็นหลักธรรม หลายหมวดหลายหมวดนี้ คือต้องอาศัยประสบการณ์และหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง จึงจะเดินถูกทางและถูกต้องได้ จึงจะเดินเข้าถึงจิตพุทธะคือจิตผู้รู้นี้ได้ แต่การที่อาศัยหลักการและหลักธรรมนั้น บางคนงง ไม่รู้เรื่อง ว่าจะอาศัยหลักการหลักธรรมไปเพื่ออะไรถึงไหน บางองค์บางคนบางท่านก็รู้เรื่อง ว่าต้องอาศัยถึงจิตพุทธะ เพื่อความหลุดพ้น บางคนก็อาศัยว่าเพื่อความหลุดพ้นแต่ไม่รู้ว่าอาศัยให้ถึงจิตพุทธะจิตผู้รู้ แต่บางองค์บางคนบางท่านก็อาศัย หลักธรรมต่างๆเพื่อความหลุดพ้น การหลุดพ้นนั้นก็คือการเข้าถึงจิตพุทธะคือจิตผู้รู้นั่นเอง มันก็แตกต่างกันไปตามบุญบารมีของแต่ละบุคคล ที่อยู่ในพระพุทธศาสนานี้ ดังนั้นแล้วบุคคลที่อยู่ในพระพุทธศาสนานี้ มันก็มีมากมายหลายเหล่าอย่างบัวสี่เหล่าก็มี อย่างเช่นคนที่อยู่ในพระพุทธศาสนาไม่รู้เรื่องของการปฏิบัติธรรม ไม่รู้เรื่องของความหลุดพ้นนี้ก็มี ก็เยอะแยะ แต่คนในพระพุทธศาสนานี่ รู้ คำสอนพระเจ้าตรัสสอนให้ถึงความหลุดพ้นก็มีแต่ไม่รู้วิธีการปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติอย่างนี้ก็มี ตามบุญบารมีทั้งนั้น เรียกบัวสีเรา แต่บางคนปฏิบัติแต่ก็ไม่รู้ว่าปฏิบัติเพื่ออะไรก็มีบางคนปฏิบัติรู้ว่าเพื่อความหลุดพ้นก็มีแต่ไม่รู้ว่า ถึงความหลุดพ้นแล้ว มันคือถึงที่ยังไง แต่บางคนพอมีบารมี ว่าปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นนะจุดความหลุดพ้นนั่นคือการเข้าไปถึงผู้รู้ คือจิตผู้รู้นั้น ในลักษณะนี้ นี่ว่าคนในพุทธศาสนาก็มีแตกต่างกันตามบุญบารมีที่สร้างสั่งสมมาคือตามกรรมที่สร้างสั่งสมมาทั้งนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ล้วนแต่ต้องอาศัยประสบการณ์ มาสู่หลักธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น เราก็จึงอาศัยหลักธรรมนั้นมาเป็นหลักการและแนวทางในการปฏิบัติให้เข้าถึงความพ้นทุกข์คือให้เข้าถึงจิตผู้รู้ นั้นให้ได้ และทีนี้เมื่อเราอาศัยหลักธรรมนั้นแล้วถ้าเราไม่รู้เรื่อง เห็นหลายท่าน งงสับสนวุ่นวายกับหลักธรรม เดี๋ยวเอาหลักธรรมนั้นมาพิจารณาเดี๋ยวเอาหลักธรรมนี้สับสนปนเปหมดจนเกิดการปวดหัวเวียนหัวก็มี เพราะไม่รู้ว่าจะเอาสิ่งใดความเป็นจริงแล้ว หลักธรรมและหลักการนั้นพระพุทธองค์ท่านตรัสออกมานั้นก็เพียงเฉพาะเจาะจงกับจริตนิสัยและบารมีแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลที่จะรับ ทีนี้เราก็ต้องมาค้นคว้าว่าหลักธรรมที่พระองค์ท่านตรัสไว้นี่ 84,000 พระธรรมขันธ์นี้หลักธรรมอันใดที่มันเหมาะกับจริตนิสัยและบารมีของเรา เราก็เอานำหลักธรรมนั้นพิจารณา พอเราจับจุดมันได้แล้วเอาหลักธรรมอย่างเดียวนะพิจารณาไว้ เอาหลักธรรมอย่างเดียวนะมาเป็นหลักการการพิจารณาเพื่อให้เข้าถึงอริยสัจสี่ คือเข้าให้รู้แจ้งในอริยสัจสี่คือเข้ารู้แจ้งในเรื่องของจิต พอรู้แจ้งในเรื่องของจิตมันก็ถึงจิตพุทธะได้มันก็หลุดพ้นได้ในลักษณะเช่นนี้แค่นั้นเอง นี่แหละจึงว่า หลักธรรม นำมาสู่หลักการ และแนวทางในการปฏิบัตินั้น ก็ล้วนเป็นหลักของจิตทั้งนั้น ก็ล้วนมาจากประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้า ที่เข้าไปสู่จิตแล้วเอานำมาเป็นหลักธรรมเข้าไปเห็นจิตตามความจริงแล้วเอามาเป็นหลักธรรมตรัสสอนวินัยสัตว์ ดังนั้นหลักธรรมหลักการทั้งหมดทั้งหลายมวลก็คือหลักของจิต เราประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้เข้าใจหลักของจิต ให้เข้าถึงจิตพุทธจิตผู้รู้นั่นเองมันจึงจะหลุดพ้น เมื่อเข้าถึงจิตพุทธจิตผู้รู้ได้ก็จะรู้เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ในเรื่องของกายในเรื่องของจิตในเรื่องของสิ่งใดเป็นอริยสัจสี่เห็น เป็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงขึ้นมาได้ในลักษณะนี้เอง เอาละหวังว่าคงจะพอเข้าใจขอเอวังไว้เพียงแค่นี้ขอเจริญในธรรม